บทที่ 39 เอมิลาเลิกคิ้วสูง เมื่อเห็นหน้าหญิงรับใช้ผู้มีผิวดำเกรียม ผมหยิกหยอยทั่วศีรษะ อย่างผู้มาจากกลางทวีปแอฟริกาทั่วไป ร่างของนางผอมเพรียว เครื่องแต่งกายแบบโบราณสีดำสนิท ตลอดตัวนั้นชั่วแต่ไม่ได้ปิดหรือคลุมหน้าเท่านั้นเอง ไปเถอะเอมิลา ชีคซากเรียส่งหันมารับสั่งกับหล่อนด้วยเสียงเดิม ทั้งสายพระเนตรที่เอมิลาต้องคอยหลบวูบวาบ เราจะพบกันอีกกลางวันนี้นะ หล่อนเดินตามสาวใช้ออกจากห้องนั้นเงียบๆ ถึงอย่างนั้นก็ยังได้ยินเสียงเชื้อเชิญให้แขกอีกสองคนที่เหลืออยู่ขึ้นห้องพัก แว่วๆมาเข้าหู เอมิลาถอนใจเฮือก รู้สึกเป็นอิสระก็ตอนนี้เอง ทางเดินจากตึกหลังแรกเป็นระเบียงยาวเหยียด สวนหย่อมและพระราชอุทยานภายในกำแพงทำให้เอมิลาต้องแลตามอย่างระทึกใจ ใครจะเชื่อว่าท่ามกลางแสงแดดและความร้อนขนาดนี้จะมีสวนอันร่มรื่น ประกอบด้วยน้ำพุสูงเป็นสายและต้นไม้เขียวชอุ่มให้ได้ชื่นใจ กำแพงสูงหนากั้นอาณาเขตตึกสองหลังดังที่หล่อนได้รับการบอกเล่า ตึกหลังเล็กที่ว่าอยู่ติดทะเล รายล้อมด้วยดงกุหลาบหลากสี เรือนกระจกปลูกห่างออกไปพอประมาณ แต่ก็ไม่ไกลเกินกว่าที่จะเห็นสีสันนานาชนิดของกุหลาบที่ได้รับการดูแลเป็นพิเศษ ใครอยู่ที่ตึกหลังนี้บ้างจ๊ะ เอมิลาถามเมื่อก้าวเข้าไปในห้องแรก ไอเย็นฉ่ำปะทะผิว ห้องนั้นเห็นทีจะเป็นห้องรับแขกสตรีเสียละกระมัง หมอนอิงและเบาะรองนั่งแบบพื้นเมืองเป็นสีทองสวยงาม ตัดกับพรมลายละเอียดยิบ สีฟ้าอารามนุ่มเท้า ไฟฟ้าช่อแก้วมหึมา รูปเทียนหยาด ห้อยจากเพดานห้อง ดูเป็นประกายรุ้งพราว บอกลักษณะเนื้อแก้ว ราคาประมาณไม่ได้ โต๊ะทองเหลืองมุมห้อง และกาน้ำหลายขนาดเป็นเงาวับ ห้องถัดไปเป็นสีชมพูอ่อน สวยงามเสียจนเอมิลาแทบจะกลั้นใจ หากจนแล้วจนรอด ก็ไม่มีคำตอบจากแม่สาวใช้ผิวดำผู้นั้น นางยังคงเดินนำไปข้างหน้า ด้วยฝีเท้าแผ่วเบา ก่อนจะผลักบานประตูมหึมาของห้องริมสุดให้เปิดกว้าง ผายมือเชื้อเชิญ ดวงตาดำขลับคู่นั้นจับจ้องมองเอมิลาอย่างพิจารณา สวยจริง เอมิลาอุทานออกไปอย่างลืมตัว เมื่อก้าวพ้นธรณีประตูเข้าไป ห้องสีขาวสะอาด แม้พรมก็เป็นสีเดียวกัน สะอาดเสียจนเอมิลามองหาซอกมุมสกปรกไม่ได้แม้แต่สักปลายก้อย ม่านซาตินสีขาวมันวับ ยาวจะหลุดพื้น เผยให้เห็นท้องทะเลสีครามภายนอก สนามหญ้าและกุหลาบหลากสีที่คงอาศัยน้ำไม่น้อย เพื่อความอยู่รอดของมันในอากาศเช่นนี้ เอมิลาจะหลดฝีเท้ามาที่เตียงใหญ่ ที่ระบายแพรมันวับรอบๆ และผืนผ้าปูที่นอน ซึ่งทำจากผ้าซาตินเนื้อดี จนหล่อนอดที่จะใช้ปลายนิ้วลูบไล้ไม่ได้ เมื่อนึกถึงราคาค่างวดของมัน สีสันเพียงชนิดเดียวในห้องนั้นก็คือ แจกันกุหลาบแดงกำมะหยี่ ขนาดมหึมาบนโต๊ะสีขาว เดินลายทองมุมห้อง หอมชื่นใจจริงๆ เอมิลาพึมพำ เมื่อโน้มจมูกลงบนกลีบสีแดงหนานุ่มของมัน กลิ่นหอมกรุ่นจนหล่อนอดนึกถึงกุหลาบแห้งๆในกระเป๋าถือ เสียงน้ำซ่าดังมาจากห้องใกล้ๆกัน หล่อนถลาไปที่นั่นอย่างร่าเริง แทบจะลืมความทุกข์ความกังวลที่ติดสมองหนักอึ้งเมื่อวันวาน สาวใช้ผิวดำกำลังเปิดน้ำลงอ่างใบใหญ่รูปเปลือกหอยที่ฝังลงในพื้นหินอ่อนสีชมพู ห้องน้ำที่กว้างขวางยิ่งกว่าห้องพักของหล่อนในไคโร เครื่องใช้ทุกชิ้นกระทั่งผ้าเช็ดตัว แม้กระถางกุหลาบที่อยู่ในนั้นก็ดูเป็นสีชมพูละลานตา กลิ่นสบู่ผงที่โชยมาเข้าจมูก กลิ่นเดียวกับกุหลาบในแจกันข้างนอกนั่นเอง เอมิลาหัวเราะอย่างนึกขำ ขณะเปลื้องเครื่องแต่งกายออกจากตัว แม่สาวใช้ออกไปแล้ว หล่อนจึงหย่อนตัวลงในอ่างที่มีฟองสบู่ท่วมท้น หอมกรุ่นและอุ่นสบายอย่างพอดิบพอดี หล่อนแหวกฟองสบู่ไปมาอย่างนึกสนุก อารมณ์เด็กๆหวนกลับมาอีกครั้ง นานเท่าไรแล้ว เอมิลาไม่อาจเดาได้ ที่หล่อนแช่ตัวอยู่ในน้ำอันหอมกลุ่นนั้น หากเมื่อกลับเข้ามาในห้องนอนอีกครั้ง เอมิลาก็ต้องอุทานออกไปว่า ของใครจ๊ะ ลูล่า เสื้อสวยเชียวตัวนั้นน่ะ หล่อนก้าวเข้ามาที่เตียง ทั้งๆยังพันผ้าเช็ดตัวรอบกาย ผมสระใหม่ๆขึ้นหมาดๆปล่อยเต็มหลังไหล่ เสื้อตัวนั้นสีขาวสะอาด ยาวตลอดตัว ทั้งแขนก็กว้าง คอกลมผ่าข้างหน้า หากที่วิจิตรงดงาม จนเอมิลาต้องอุทานซ้ำซากก็คือ ลายปักและเครื่องประดับเข้าชุดในกล่องกำมะหยี่สีแดงใกล้กัน สำหรับคุณผู้หญิง คำตอบนั้นสั้น คนพูดยังมีหน้าตาเฉยเมยดุจเดิมเมื่อกล่าวต่อไปว่า กลางคืนมีชุดสีดำสลับทองพรุ่งนี้เช้าคุณผู้หญิงจะต้องตามเสด็จไปล่าสัตว์ห้องเสื้อส่งเครื่องแต่งตัวแบบตะวันตกมาไว้ให้แล้วค่ะ ลูลา เอมิลาเพียงยิ้ม ตึกหลังนี้จัดให้ใครอยู่บ้างจ๊ะไม่เห็นเธอตอบฉันเลยสำหรับการรับรองแขกเท่านั้นหรือ ใบหน้าดำเกรียมนั้นก้มต่ำไม่มีคำตอบใดๆล่วงพ้นริมฝีปากหนาๆของหญิงรับใช้ เอาเถอะถ้าไม่อยากบอกก็ไม่เป็นไร เดี๋ยวช่วยฉันแต่งตัวดีกว่าก็สนุกดีเหมือนกันได้มีชีวิตอย่างกับเจ้าหญิงกับเขาบ้าง เอมิลาพึมพำ ใบหน้านั้นเงยขึ้นช้าๆเสื้อสวยในมือถูกสวมลงบนเรือนร่างสูงระหงของเอมิลาอย่างเบามือพอเหมาะพอเจาะจนหล่อนต้องอุทานออกไปอีกว่า พอดีทีเดียวไม่ขาดไม่เกินสักนิด ดวงตาดำกลับของนางลูล่าแลกวาดไปทั่วร่างตรงหน้า เสียงพึมพำรอดริมฝีปากอวบหนาของนางว่า คุณเป็นคนสวย สวยเหลือเกินคุณผู้หญิงสวยอย่างที่เขาลือกัน ใครลือ ลือเรื่องอะไรจ๊ะ หล่อนก้มลงถามอย่างอ่อนโยน คนที่นี่หรอกค่ะ เมรากานีและคนที่เคยเห็นคุณผู้หญิงที่ท่าเรือจิตด้า เขาว่าชีคซากเรียทรงรอวันนี้มานานเต็มที พวกเรา ก็ดีใจที่มีโอกาสต้อนรับคุณผู้หญิง เอมิลา หล่อนบอกยิ้มยิ้มเรียกฉันว่าเอมิลานะ ค่ะคุณเอมิลา เสียงรับปากแผ่วเบา มือดำเกรียมผอมเกรงนั้นทำงานอย่างคล่องแคล่วและชำนาญครู่เดียวผมยาวสลวยของเอมิลาก็แห้งสนิทเป็นมันระยับสยายเต็มหลังของหล่อน กระจกเงาบานใหญ่ตรงหน้าสะท้อนภาพที่เอมิลาต้องหัวเราะออกไปเบาๆหล่อนไม่เหลือสภาพนักเรียนผู้เดินย่ำอยู่ตามถนนในกรุงไคโรหรือมหาวิทยาลัยอีกต่อไป หากได้กลายเป็นเจ้าหญิงโบราณในเครื่องแบบแต่งกายสีขาวเดินลายทองเรืองรองใบหน้าค่อนข้างเพรียวเพราะความสูบซีดเมื่อหลายวันที่แล้วกลับดูสดใสมีน้ำมีนวล คุณแต่งชุดนี้ได้สวยจริงๆค่ะ เสียงพึมพำข้างหลังเอมิลาแล้วก็หันไปส่งยิ้มให้ นางลูล่าเดินไปที่ตู้ใบใหญ่ติดฝาเปิดออกกว้างพร้อมทั้งบอกมาอีกว่า ชีคประทานเสื้อผ้าเหล่านี้ให้คุณนะคะ พร้อมด้วยเครื่องแต่งตัวในกล่องข้างเตียง แต่งตัวอย่างนี้ แล้วฉันจะต้องออกไปไหนกันล่ะ เอมิลาถามพลางหัวเราะ อาหารกลางวันคงจะพร้อมแล้ว ถ้าคุณจะเดินกลับไปทางเก่า หล่อนยักไหล่ก่อนจะยกชายกระโปรงขึ้นเล็กน้อย ลายปักและดิ้นเงินดิ้นทองเหล่านั้นมีน้ำหนักไม่น้อยเลย เอมิลาก้าวพ้นประตูห้องนอนออกมายังห้องนั่งเล่น ทุกอย่างเงียบสงัดทั่วทั้งตึก เห็นจะมีหล่อนแต่เพียงผู้เดียวก็ว่าได้ หากพอพ้นห้องรับแขกมาสู่ระเบียงยาว เอมิลาก็ต้องชะงักฝีเท้า ไม่แน่ใจว่าหล่อนเห็นใบหน้าของสตรีสาวรุ่นหลายคนหลังพุ่มไม้ใกล้เรือนกระจกด้านโน้นหรือไม่ ความอยากรู้อยากเห็นอีกนั่นแหละ ที่ทำให้หล่อนเปลี่ยนทิศทางเดิน จริงอย่างที่คิด หลังพุ่มไม้นั้นเป็นตึกหลังยาวใหญ่ชั้นเดียว เสียงหัวเราะคิกคักมาจากขวามือ เอมิลาหันขวับไปมอง เสียงนั้นก็เงียบหายไป ใบไม้กรอบแกรบมาเข้าหูหล่อนอีกครั้ง เสียงเอ็ดอึงมาจากตึกหลังนั้นว่า อ้าวเฮ้ยนางพวกนั้นไปไหนกันหมดแล้ววะนี่มะเขือม่วงสปีนัทที่สั่งจากตลาดข้าไม่ยักก็เห็น ประเดี๋ยวก็จะต้องเตรียมเครื่องเสวย อามัดอาลี อุบะ คนเดินโต๊ะก็ขาดคน ใครคนไหนคล่องบ้าง ไม่มีละสิ ให้กุ๊กเถอะ ข้าจะบัญชาการในครัวเอง นางพวกนั้นจะไปไหนเล่า นอกจากจะแอบดูคนมาใหม่ของชีก เสียงตอบรับกับใบหน้าขาวๆ ค่อนข้างแหลมของคนพูด ก็เยี่ยมออกมาจากหน้าต่างบานกว้าง เอมิลาจ้องเขม็งไปยังดวงตาคู่นั้น ตารูปรีเล็กเรียว แทบจะเป็นเส้นตรงหน้าผากกว้าง ผมเส้นตรงที่ดำสนิท และหมวกใบโตบนศีรษะ หล่อนอุทานออกไปว่า เหลียงหวัง คุณน่ะเอง ภาษาอังกฤษแบบครึ่งครึ่งกลางๆของคนพูดทำให้เอมิลาหัวเราะออกมาได้ อย่าเพิ่งไปไหนนะครับ เขาผลุบเข้าไปภายในห้องเดิม ชั่วครู่ร่างผอมเพรียวนั้นก็ปุเลงปุเลงมาตามระเบียงยาว เหลียงหวังเหวี่ยงตัวเองข้ามซุ้มไม้เตี้ยๆตรงเข้ามาหาอย่างดีอกดีใจ ดวงตารูปรียาวของเขาดูจะใหญ่ขึ้นอีกเท่าตัวเมื่อกวาดไปทั่วรูปร่างของหล่อน ผมไม่รู้เลยว่าเป็นคุณ ดีใจจริงๆ คุณคิดยังไงถึงได้มาที่นี่ มาอยู่ในที่นี้ เขาตั้งคำถามที่ชวนให้หล่อนคิด ฉันเป็นแขกรับเชิญของชีคจ้ะ แล้วเธอล่ะ ทิ้งเรือลำนั้นแล้วหรือ ครับ ผมบอกคุณแล้วยังไงว่าผมเบื่อเรือ อยากขึ้นบกสักที พอเขาให้ผมขึ้นท่าที่บาฮาเรน ผมก็ได้งานเป็นกุ๊กที่นั่น สหายของชีคซากเรียยังไงล่ะครับคุณ ผมอยู่กับท่าน จนกระทั่งใครๆก็รู้ฝีมือกับข้าว ถึงได้ให้ย้ายมาที่นี่ ที่วังนี้สบายดี เงินก็ดี เขาเล่าพลางขมวดคิ้วก่อนจะถามต่อไปว่า คุณยังเก็บหยกที่ผมให้ไว้หรือเปล่า อยู่นี่ไง เอมิลายกข้อมือให้ดู ดวงตาเล็กเรียวของเหลียงหวังหลีลงเล็กน้อย ขณะพิจารณาหยกนั้น คุณเฝ้าดูหยกที่ผมให้หรือเปล่า คุณเห็นว่าสีเดิมของมันเป็นอย่างนี้หรือเปล่า เอมิลา ไม่รู้สิ เธอว่ามันเป็นยังไงล่ะ สีมันควรจะเป็นสีเขียวสวย เจ้าของพึมพำ แต่ตอนนี้ขุ่นมัวเหลือเกิน คุณมาที่นี่ทำไม มาเป็นแขกอย่างเดียว หรือว่า หรืออะไรจ๊ะ เอมิลาถามอย่างแปลกใจ เปล่าเปล่าผมไม่ควรจะถามอะไรคุณอย่างนั้นเลย เป็นแต่ผมแค่สงสัย เอาอย่างนี้เถอะ ผมจะต้องช่วยพ่อครัวใหญ่ทำเครื่องเสวย ถ้าคุณว่างกลางคืนหลังงานในครัว ผมจะเล่าอะไรให้คุณฟัง บางทีคุณอาจจะเปลี่ยนใจก็ได้ ผมไม่อยากให้คุณต้องเข้ามาอยู่ในนี้เลยนะ สีหน้าของเขาดูวิตกกังวล เอมิลาสายหน้ายังไม่เข้าใจ ก่อนจะรับปากไปว่า ตกลงจ้ะ เดี๋ยวคืนนี้ ตกลงฉันจะมาเดินเล่นแถวนี้นะ แล้วเราค่อยคุยกัน ร่างผอมเกรงนั้นกลับเข้าไปในตึกซึ่งเป็นโรงครัว แล้วเอมิลาจึงย้อนกลับมาที่เดิม ไม่รู้เหมือนกันว่า คืนนี้หล่อนจะลงไปพบเหลียงหวังดีหรือไม่ เขามีอะไรจะบอกหล่อน ทำไม ที่นี่มีอะไรที่เขาไม่อยากให้หล่อนเข้ามาอยู่ เอมิลาก้าวผ่านถนนคอนกรีตไปสู่ตัวตึกใหญ่ข้างหน้า กำแพงหนาทึบซึ่งกั้นกลางระหว่างตึกทั้งสอง แบ่งเขตที่พำนักของบุรุษและสตรีอย่างนี้นี่เอง ก็แล้วใครบ้างเล่าที่ใช้ตึกเล็กริมทะเล หล่อนไม่เห็นสตรีสักคนเดียว นอกจากหญิงรับใช้ที่พากันมาแอบมองอยู่หลังพุ่มไม้ใกล้ครัวเมื่อครู่นี้ เอมิลาจรดฝีเท้าผ่านระเบียงยาวเหยียด จากตึกหลังที่หล่อนได้รับสิทธิเป็นพิเศษ ให้พักพิงเรื่อยมาจนถึงห้องโถงใหญ่ อันเป็นส่วนที่พำนักของบุรุษ ทุกสิ่งทุกอย่างยังเงียบสนิท หล่อนเดินผ่านจากห้องรับแขกอันกว้างใหญ่หรูหรา ห้องรับประทานอาหารซึ่งมีขนาดเดียวกัน และห้องสูบบุหรี่สำหรับบุรุษโดยเฉพาะ กระทั่งมาถึงห้องซึ่งไม่มีเครื่องเรือนใดๆเลยนอกจากพรมเนื้อดีที่ปูลาดอยู่บนพื้นหินอ่อนสีชมพู หมอนอิงหลายใบ รวมทั้งเบาะรองนั่งและโต๊ะกลมทำด้วยทองเหลืองขนาดใหญ่จัดเป็นหมวดหมู่ ม่านกำมะหยี่สีทองที่ห้อยยาวจรดพื้นพู่ขนาดใหญ่สีเดียวกันซึ่งใช้รวบแหวกม่านออกเป็นสองด้านดังนั้น ราวก็จะทำด้วยไหมทองแท้ เอมิลาก้าวเข้าไปด้วยฝีเท้าแผ่วเบาสัมผัสพู่ทองอารามอย่างตื่นตาตื่นใจ แล้วจึงเห็นแจกันทองเหลืองใบโตมุมห้อง กุหลาบแดงกว่า3 โหลกระมัง สะพรั่งส่งกลิ่นหอมอยู่ที่นั่น หล่อนอดใจไม่ได้ที่จะโน้มจมูกลงดมกลิ่นอันหอมชื่นใจและสัมผัสกลีบดอกที่เต็มไปด้วยความนุ่มเนียนมือกุหลาบแดงมุมนี้แล้วยังมุมโน้นสีทองกับสีแดงช่างไปกันได้ดีอย่างประหลาด กุหลาบพวกนั้นสั่งทำพิเศษสำหรับแขกของเราวันนี้เสียงอ่อนโยนดังมาจากหลืบม่านสีทองใกล้กันนั่นเอง เอมิลาเงยหน้าขึ้นฉับพลันใจหายวูบแล้วจึงคลายยิ้ม เจ้าของตำหนักในชุดดิดดาชาแบบพื้นเมืองสีขาวสะอาดประทับอยู่ที่นั่น พระพักของชีคซากาเรียอัลอามีอัลซาอุดยิ้มละไม พระเนตรวาวามราวจะหยดเมื่อจับจ้องใบหน้าเพรียวได้รูปของหล่อนทรงเคลื่อนองค์เข้าใกล้สายพระเนตรนั้นทำให้หล่อนประมาเก้อเขินพิกล พร้อมกันก็นึกขำที่หล่อนไพร่ไปนึกถึงดวงตาอีกคู่คมปราบราวจะกรีดซอกแซกเข้าไปในความรู้สึกแบบเดียวกันจะต่างกันก็ตรงที่ดวงตาคู่โน้นไม่มีแววหวานหยาดเยิ้มอย่างนี้ ตาคู่นั้นทั้งดุและกร้าวแข็งเชื่อดเฉือนอารมณ์อย่างร้ายกาจ เขาส่งกุหลาบไปที่ห้องพักของเธอหรือเปล่าเอมิลา เสียงตรัสอ่อนโยนดุจเดิม ฉันสั่งให้เขาดูแลเปลี่ยนกุหลาบทุกๆ3 วันเธอจะได้เห็นดอกไม้สดชื่นมีกลิ่นหอมทันทีที่ลืมตาขึ้น พระเนตรคู่นั้นแลกวาดไปทั่วร่างของหล่อนอีกครั้ง เธอแต่งชุดพื้นเมืองของเราได้สวยงามเป็นพิเศษ มาทางนี้สิฉันจะพาไปเดินดูให้ทั่วเลยมา พระวรกายสูงใหญ่นั้นกรุยกรายอยู่ข้างๆหล่อนเหมือนจะเจาะจงพระทัยคำถามหลายข้อผุดขึ้นในสมองแล้วถูกลบเลือนหายเมื่อเจ้าของสถานที่ชี้ให้ดูสระว่ายน้ำทันสมัยถึง2แห่ง สร้างอยู่ใต้โดมกระจกใสสะอาดมองเห็นท้องฟ้าเบื้องบน ต้นไม้และหญ้าเขียวขจีโดยรอบตกแต่งว่าอย่างไว้ฝีมือ สวนที่เป็นสระน้ำจืดนั้นมีธารน้ำตกจำลองที่ไหลซ่าสู้ลงสู่สระน้ำขนาดใหญ่ชวนให้แหวกว่ายเป็นที่สุด สระใกล้กันนั้นคงเป็นน้ำทะเลละกระมังด้วยคนแต่งใช้ทรายขาวสะอาดและหอยรวมทั้งปะการังสีแปลกตาประดับบริเวณนั้น สวยงามเสียจนเอมิลานึกถึงสวนปะการังใต้น้ำที่พ่อเคยพาหล่อนดำลงไป คนแต่งราวจะจำลองพิภพใต้น้ำอันงามวิจิตรขึ้นมาไว้ใต้โดมกระจกอย่างครบถ้วน น้ำทะเล เสียงตรัสเชิงบอก เรามีเครื่องนำน้ำเข้ามาในสระแล้วปล่อยกลับลงไปสระโน้นเป็นน้ำจืดเธอมีสิทธิ์ทุกอย่างที่จะใช้สระและสวนหย่อมที่นี่ พระเนตรวาวามวับคู่นั้นจับจ้องอยู่ที่ดวงหน้าของหล่อนอีกครั้ง ชาคลีบอกว่าเธอเรียนแพทย์มหาวิทยาลัยของเราที่นี่ทันสมัยที่สุด ถ้าเธออยากจะย้ายมาที่นี่ไม่มีอะไรยุ่งยากเลยสักนิด ท่านลุง อามีแห่งคูเวตทรงมี พระทัยประเสริฐนักฉันจะขอประทานอนุญาตนำเธอเข้าเฝ้าเป็นการส่วนพระองค์ เอมิลาไม่อาจเอ่ยถ้อยคำใดๆได้อีกต่อไป ทุกสิ่งทุกอย่างเหมือนตกอยู่ในความฝัน ชีวิตคนจริงๆจะเพียบพร้อมไปด้วยความสวยงามแสนสบายเช่นนี้ทีเดียวหรือ พ้นจากห้องโดมซึ่งรับแสงอาทิตย์ได้จากเพดานทรงกลมหล่อนก็ก้าวเข้าสู่ห้องที่ตกแต่งด้วยสีเขียวล้วนเพดานราวจะประดับด้วยแก้วใส ลวดลายแปลกตาเขียวกับทองช่างตัดกับชุดแต่งกายสีดำสนิทของหญิงรับใช้ผู้นั่งอยู่ริมทางเดินและซ่อนหน้าตามิดชิดอย่างระแวดระวังเสียงตรัสมาอีกว่า ห้องรับรองส่วนตัวเฉพาะสตรีคนใช้พวกนี้ไม่มีหน้าที่ในห้องอื่นนอกจากที่นี่ถัดไปเป็นห้องสีชมพู ที่พักผ่อนส่วนตัวอีกนั่นแหละ ของประดับในห้องนี้สั่งตรงมาจากอิตาลีล้วนๆเห็นไหมหินอ่อนสีชมพูแฝงลายเทาโต๊ะกลางตัวนั้นยังไงล่ะเอมิลาผ้าบุเก้าอี้และม่านมาจากอังกฤษลายไม่ซ้ำกันที่ไหนในโลกเพราะสั่งทอเป็นพิเศษพรมนั่นเป็นไหมเนื้อดีใช้เวลานานนักกว่าจะทอสำเร็จเป็นผืน หล่อนยอบตัวลงสัมผัสเนื้อพรมทั้งลื่นและนุ่มเนียนอะไรอย่างนั้นกุหลาบขาวดอกตูมสลับที่เพิ่งจะแรกแย้มสะพรั่งอยู่ในชามแก้วเจรไนเนื้อดี ม่านสีชมพูแหวกออกจากกันด้วยพู่ไหมทองอารามเช่นเคย นี่เป็นห้องเขียนหนังสือเล็กน้อยแต่มีหนังสือดีๆที่ต้องการเก็บเกือบทั้งหมด แปลกใจไหมที่ฉันจัดแบบใหม่ไม่แยกต่างหาก เรากำลังจะก้าวข้ามประเพณีเก่าๆไม่ใช่หรือ ชาครีเล่าให้ฟังถึงความคิดก้าวหน้าของมารดาของเขา ฉันคิดว่าน้องสาวของชาครีก็คงปรารถนาความใหม่ดุจเดียวกันตึกหลังนี้จึงไม่มีส่วนที่จะเป็นของบุรุษหรือสตรีโดยเฉพาะ พระหัตถ์แข็งแรงเอื้อมมาที่มือขาวบางของหล่อน เอมิลารู้สึกวูบไปทั้งตัวไม่กล้าแม้แต่จะดึงมือของตัวเองให้เป็นอิสระ ตึกหลังนี้ไม่มีส่วนที่เป็นดิวาเนียหรือว่าส่วนหวงห้ามสตรีที่เรียกว่าเอามุกการัมหรือฮาเร็มที่นี่ เราจะรับ ทั้งบุรุษและสตรีพร้อมกัน ถูกไหมเอมิลาผู้หญิงไม่จำเป็นต้องหลบอยู่ในฉากอีกต่อไปมีสิทธิ์ทุกอย่างเท่าบุรุษเพราะฉะนั้นคนที่จะใช้ตึกหลังนี้ จึงสมควรจะเป็นสตรีที่เพียบพร้อมสำหรับความเปลี่ยนแปลงความรับผิดชอบอย่างใหม่เอี่ยมนั้นไม่ใช่สตรีหัวเก่าที่เติบโตมาอย่างโบราณและไม่พร้อมสำหรับความเปลี่ยนแปลงที่ว่า เพคะ หล่อนรับคำ แล้วพลันรู้สึกถึงแรงบีบกระชับจากพระหัตถ์คู่นั้นเสียงตรัสเนิบๆอ่อนโยนนุ่มหูทักว่า เราชาครีกับฉัน เราพูดถึงเธอมากอยู่เมื่อยังเรียนอยู่ที่อัลอัดฮัน ชาครีให้ดูรูปน้องสาว รูปที่เธอแต่งเป็นนางระบำพื้นเมือง แล้วสวมเล็บปลอมยาวเฟื้อยชุดเจ้าหญิงมุสลิมเมื่ออยู่ชั้นสูงสุดของโรงเรียนยังไงล่ะ รูปนั้นเธอช่างสวยงามนัก แต่งชุดพื้นเมืองของสตรีคูเวตที่เธอสวมเวลานี้งามกว่ารูปนั้นอีก100 เท่า หล่อนก้มหน้านิ่งแก้มออกสีชมพูระเรื่อตั้งแต่เกิดมาจนโตเป็นสาวก็ยังไม่มีใครชื่นชมหล่อนถึงเพียงนี้โดยเฉพาะด้วยอารมณ์ถวิลหาชวนให้ใจคอสั่นอย่างที่เป็นอยู่ขณะนี้ จะว่าหล่อนเองเอียงก็ใช่ที่ คนที่เพิ่งรู้จักพูดคุยกันไม่กี่ชั่วโมงแต่เป็นใครก็คงอดว่าวิวใจแล้วก็ใจสั่นเหมือนเหมือนกันนั่นละน่า หม่อมฉันเป็นห่วงชาคลี หล่อนหลุดปากออกไปในที่สุด ชาคลีไม่เคยเล่าอะไรให้ฟังเลยเพคะ ว่าเรื่องราวเป็นยังไงและความยุ่งยากเหล่านั้นเกิดจากสาเหตุใดกันแน่ เสียงทรงพระสวนเหอะ เรื่องของผู้ชายการเมืองการศึกสงครามอย่ากังวลไปเลยชาคลีปลอดภัยแล้วให้เป็นหน้าที่ของตำรวจและรัฐบาลเถอะเขาไม่ทำร้ายชาคลีหรอก แต่คนพวกนั้น เอมิลาพึมพำไม่ทันจบถ้อยความที่ตั้งใจ ชีคซากเรียก็ยกพระดัชนีขึ้นห้ามแล้วตรัสว่า ยังไม่ถึงเวลาที่เราจะสนทนาเรื่องหนักสมองพวกนั้นนะ เรายังมีเวลาอีกตั้งหลายวัน แต่ฝ่าบาทเพคะเจ้าชายฮัสซาและคุณราฟาเอล รู้ไหมเอมิลา สมัยก่อนเมื่อสงครามระหว่างเผ่ายังคุกคามระหว่างชนชาติอาหรับในทะเลทรายกฎหมายเถื่อนที่เราชาวทะเลทรายยึดถือกันนักก็คือ ถึงแม้ว่าผู้ชายของฝ่ายที่พ่ายแพ้จะถูกฆ่าอูฐและสินค้าถูกขโมย แต่เราชาวทะเลทรายจะไม่แตะต้องข่มขืนสตรีและเด็กของฝ่ายตรงข้าม เขาจะทิ้งอาหารและน้ำให้อย่างพอเพียงใครก็ตามที่ฝ่าฝืนกฎข้อนี้จะต้องถูกฆ่าโดยน้ำมือของคนพวกเดียวกันพระคัมภีร์ศักดิ์สิทธิ์อัลกุรอาน ก็บัญญัติให้ว่าสตรีย่อมได้รับการยกย่องและสรรเสริญแต่ผู้หญิงในอดีตของเราหลายศตวรรษมาแล้วถูกกักกันอยู่เพียงหลังม่าน เสียงที่รับสั่งนั้นเนิบนาบชัดเจนทุกถ้อยทุกคำ สตรีคูเวตของเราในปัจจุบันจำนวนมากออกไปศึกษาในต่างประเทศและรัฐบาลของเราก็สนับสนุนสตรีรุ่นใหม่ และสิ่งเหล่านี้ ให้มาต่อสู้เพื่อสิทธิเสมอภาคของสตรีในเรื่องการศึกษาและอื่นๆแม้ว่าเราจะยังอยู่ภายใต้กฎหมายอิสลามก็ตาม คนฟังนิ่งเงียบไม่อาจเข้าใจนัยยะแห่งคำตรัสนั้น ไม่มีใครในโลกอาหรับที่สตรีมุสลิมจะก้าวหน้าในเรื่องสิทธิเสมอภาคของสตรีเท่าที่นี่ เราต้องการคนที่มีความคิดก้าวหน้ารู้จักแก้ไขประเพณีเก่าและใหม่ให้สอดคล้องดำเนินไปด้วยกันอย่างเหมาะสม เอมิลาแผ่นดินนี้มีสิ่งที่ท้าทายอีกมากมายนักไม่ใช่หรือ มือของหล่อนยังอยู่ในอุ้งพระหัตถ์ของชีคซากาเรีย เสียงตรัสเนิบๆต่อไปอีกว่า แผ่นดินที่เคยแห้งแล้งมีแต่พายุทรายพัดผ่านปราศจากน้ำและต้นไม้ผู้คนมีชีวิตอยู่ด้วยนมอูฐข้าวปลาและอินทผลัมยากจนกระทั่งไม่มีเงินตราของตนเองต้องใช้เงินรูปีของอินเดียไม่มีถนนไม่มีไฟฟ้าหรือแม้แต่การกสิกรรม เวลานี้พระผู้เป็นเจ้าประทานทุกอย่างให้เราจากน้ำมันเพียงอย่างเดียว เราไม่มีคนจนถึงขนาดเช่นประเทศอื่น เรามีอาหารฟรีนมสดที่ฆ่าเชื้อโรคแจกจ่ายให้เด็กของเรา เรามีเงินเลี้ยงดูคนชรายามแก่เฒ่าการแพทย์เป็นบริการสาธารณะของประชาชนไม่ต้องเสียเงิน รอยแย้มสวนฉาบอยู่บนพระพักตร์ เรามีโรงพยาบาลและเครื่องมือทันสมัยเราส่งคนไข้ที่ต้องการดูแลรักษาเป็นพิเศษไปต่างประเทศถ้าจำเป็นโดยเงินของรัฐบาลรายได้ของประชากรสูงที่สุดในโลกยิ่งกว่าสหรัฐการศึกษาระดับอนุบาลจนถึงมหาวิทยาลัยรัฐเป็นผู้จ่าย เราทำน้ำดื่มจากน้ำทะเลในจำนวนประชากร230คน เรามีมหาเศรษฐีเงินล้าน1คน คนฟังลอบกลืนน้ำลายลงคอแล้วสงบใจฟังต่อไป จบ บทที่39เพื่อเป็นกำลังใจให้ช่องเล็กๆนี้กรุณากดติดตามกดกระดิ่งเพื่อแจ้งเตือนเมื่อมีคลิปใหม่ๆมา และอย่าลืมกดไลค์กดแชร์และท่านสามารถแสดงความคิดเห็นคำแนะนำติชมได้ใต้คลิปข้างล่างนี้ขอบคุณค่ะ